สวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog ซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยว่ากันเรื่องของ UPS กันอีกสักรอบหนึ่ง และเป็นเรื่องราวของ UPS จากทาง CyberPower นะครับ จากที่ได้เคยนำเสนอไป ได้เคยรีวิวไป ได้เคยรื้อให้ชมกันไป และหลายท่านก็ยังมีความค้างคาใจ หรือยังตัดสินใจไม่ถูกว่า เอ ผมใช้งานแบบนี้ผมจะเลือกตัวไหนดีนะครับ หรือผมจะใช้กับอุปกรณ์ตัวนั้น ผมควรเลือกใช้รุ่นไหนดี ดังนั้นตรงนี้ผมจะมาพูดคุยว่าตัวที่เคยนำเสนอไประหว่างตระกูล ยู ที กับตระกูล โอ แอล เอส แต่ละตัวมันมีความแตกต่างกันอย่างไร ที่วางอยู่ตรงหน้าผมนะครับ เป็นรุ่น ยู ที เป็นตระกูล ยู ที ยู ที สองพันสอง ยู ที หนึ่งพัน ยู ที หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยู ที หกร้อยห้าสิบ และด้านหลังเป็น โอ แอล เอส เบื้องต้นง่ายๆก่อนเลยนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เป็น ยู ที Series ซึ่งเป็น UPS ในลักษณะของ Line Interactive ส่วนด้านหลัง โอ แอล เอส Series จะเป็น UPS ที่มาในรูปของ True Online ซึ่งคิดว่าหลายท่านน่าจะเคยได้ยินคำนี้และมีจำนวนมากนะครับ พูดกันว่าซื้อ UPS ซื้อ True Online เหอะ ซื้อ True Online ไปเลยจบ แต่สำหรับบางท่านอาจจะจ่ายไม่ไหวจริงๆนะครับ รุ่นที่เป็น Line Interactive ก็สามารถตอบสนองต่อการใช้งานกับหลายๆ หลายๆท่านได้ ซึ่งหากต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับความแตกต่างโดยละเอียดในส่วนของ Line Interactive กับ True Online มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับใน Description ส่วนตรงนี้เรามาดูกันว่าระหว่าง ยู ที กับ โอ แอล เอส มันแตกต่างกันยังไง ตัวไหนเหมาะกับการใช้งานของแต่ละท่านกว่ากันนะครับ โดยซึ่ง จากที่เคยรีวิวแบบเต็มๆนะครับ หรือแงะแกะเกาจนถึงไส้ในตัว ยู ที สองสองศูนย์ อี ยู ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ อี สเปคบอกว่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ยู ที สองสองศูนย์ศูนย์ อี ก็คือ สองพันสองร้อย วี เอ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์ ราคาประมาณครึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาทนะครับ จากหัวข้อที่ผมขึ้นหน้าปกเอาไว้ว่าน่าใช้ไหมนะครับ ถ้าเกิดตอบว่าน่าใช้หรือเปล่าคำตอบก็คือน่าใช้งานระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วน โอ แอล เอส ที่ทดสอบไปแบบเต็มๆก็คือ โอ แอล เอส หนึ่งพัน อี หนึ่งพัน วี เอ เก้าร้อย วัตต์ และหัวข้อถามว่าจ่ายแพงดีกว่ายังไง วันนี้จะมีคำตอบแบบเน้นๆมาให้ว่านะครับ จ่ายแพงแล้วคุณได้อะไร ซึ่ง หากกลับมานะครับมองตัวประหยัดตรงนี้ ตัวนี้ โอ อาร์ ยู ที หกห้าศูนย์ นะครับ หกร้อยห้าสิบ วี เอ แต่บอกว่าตัวค่าวัตต์ได้เพียงแค่ สามร้อย วัตต์ มันหมายความว่าอะไร ในส่วนของ วี เอ หรือ สามร้อย วัตต์นะครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าในขณะที่มันทำงาน มันสามารถรับโหลดได้สูงสุด สามร้อย วัตต์ ในขณะที่นะครับมีไฟบ้านอยู่ ไฟบ้านไม่ดับ ก็คือ pass through จ่ายผ่าน ไฟบ้านจะเข้าที่นี่ แล้วก็จ่ายผ่านออกไปยังอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งจะเรียกกันโหมด ซึ่งจะเรียกกันว่าโหมดไลน์นะครับ ก็คือโหมดไลน์ก็ไฟบ้านเข้ามาแล้วตัวมันก็จ่ายผ่านให้อุปกรณ์ ไม่ได้ใช้งานจากแบตเตอรี่ภายใน ไม่ได้ใช้ เอ่อ ไม่ได้จ่ายไฟมาจากชุดอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ภายใน ถ้าอยู่ในโหมดไลน์แบบนี้นะครับ มันจะรับได้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ วี เอ หรือหากมองเป็นค่าวัตต์ก็คือ สามร้อย วัตต์ แต่จากที่ผมทดลองใช้ดูตัวนี้นะครับ รับโหลดได้จริงใน Real World แบบดึงโหลดจากแบตเตอรี่ โดยที่ไม่มีไฟเข้าได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถามว่ามันจะเหมาะกับใครบ้างนะรับโหลด รับโหลดได้เพียงแค่ประมาณ สองร้อย วัตต์ คำตอบก็คือเหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์พิมพ์งานทั่วๆไปหรือในลักษณะที่เราเรียกกันว่าเครื่องออฟฟิศที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายนักอะไรแบบนี้นะครับ คอมหนึ่งเครื่องตัวเล็กๆกับจอหนึ่งตัวได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ หรือบางท่านอาจจะนำไปใช้งานกับเราเตอร์ หรือว่า อะไรอีกนะทีวีอะไรแบบนี้นะครับ เครื่องเล่นเกม PlayStation อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งมีราคาไม่สูงมากนัก รับโหลดได้ไม่เยอะ แต่จุดเด่นของมันนะครับ จุดที่ถือว่าเป็นประโยชน์ ถึงแม้จะรับโหลดได้ไม่เยอะ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากก็คือในส่วนของ เอ วี อาร์ Auto Voltage Regulation ก็คือช่วยนะครับ ป้องกันในเรื่องของไฟตก ไฟเกิน และ CyberPower นะครับ ก็มีจุดเด่นตรงนี้จากที่ทดสอบมาตลอดเลยก็คือมีการตอบสนองที่รวดเร็วมากนะครับ เช่นว่าพอไฟตก ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ เยอะๆ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ การตอบสนองก็คือรวดเร็วมากๆ ปรับมาที่ สองร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อยสามสิบ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ แล้วพอไฟเกินขึ้นไปเกิน สองร้อยหกสิบ ปั๊บ ก็ดึงลงมาให้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ส่งผลต่ออุปกรณ์หรือไม่ทำให้อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเสียหายนั่นเอง นี่คือซีรีส์ประหยัด พอเป็นตัวนี้นะครับ ยู ที อย่างเช่น ยู ที หนึ่งพัน ยู ที หนึ่งพันห้าร้อย ยู ที สองพันสองร้อย ยู ที สองพันสองร้อย ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ หากดูจากที่นะครับสำหรับใครที่รับชมไลฟ์ไปแล้วนะที่แบบว่าแบบเต็มๆนะครับ มีการรื้อให้ดูหากสนหากสนใจก็สามารถดูได้จากลิงก์ใน description นะครับ ภายในวัสดุที่เลือกใช้ก็จัดได้ว่าเลือกใช้อุปกรณ์ประกอบที่มีคุณภาพสูงนะครับ น่าใช้งานและลักษณะการจ่ายไฟเมื่อเป็น Line Interactive โดยส่วนมากเลย UPS จะปล่อยไฟออกมาจากแบตเตอรี่โหมดก็คือในภาวะที่ไฟดับออกมาเป็น Simulate Sine Wave Step Sine Wave นะครับ และ Sine Wave ของไฟบ้านนี่คือ Sine Wave หรือที่เรียกว่า Pure Sine Wave นะ มันจะเป็นรูปคลื่นสวยๆแบบนี้ และ UPS ที่เป็น Step Wave ที่เป็น Simulate Sine Wave ก็จะมาในลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับนะครับ บางท่านเรียกว่า Square Wave แต่มันไม่ใช่ Square Wave เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้นะครับ ถือว่า Simulate Sine Wave จาก UPS ตัวนี้ถืออทำออกมานะครับ ปล่อยไฟออกมาค่อนข้างสวยหากเปรียบเทียบในความเป็น Step Wave ด้วยกันนะ และจุดเด่นสุดๆเลยนะครับ ที่ถือว่าเป็นจุดที่น่าประทับใจมากก็คือระยะเวลาในการ transfer time transfer time คืออะไรนะครับ transfer time ก็คือเมื่อไม่มีไฟบ้านเข้ามาจังหวะที่ใช้งานอยู่แล้วไฟดับ พอไฟดับปั๊บมันจะต้องมีการส่งผ่านก็คือให้อินเวอร์เตอร์รับไฟจากแบตเตอรี่แล้วจ่ายไฟออกมาได้ทันท่วงที นี่คือเรียกว่า transfer time หรือสั้นๆก็คือพอไฟดับปั๊บไฟจากแบตเตอรี่จะออกมาจะเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วมาออกที่ท้ายอของ UPS จ่ายให้อุปกรณ์ของเรานั้นนานขนาดไหนนะครับ โดยมาตรฐานที่มีการตกลงกันเอาไว้ หากว่าเป็นประเทศหรือโซนที่ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์จะต้องไม่เกิน สิบหก millisec และหากว่าเป็นประเทศที่ใช้ไฟ หกสิบ เฮิรตซ์อย่างเช่น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ใน ยู เอส นะครับ จะต้องไม่เกิน ยี่สิบ millisec นะ แต่ตัวนี้ transfer time ทำได้รวดเร็วสุดๆ เพียงแค่ เก้า millisec กว่าๆ หรือประมาณ สิบ millisec เท่านั้นเองนะครับ ช่วงนี้คือช่วงที่ไฟบ้านหายไป และเมื่อไฟบ้านหายไปจะเห็นได้ว่าไฟบ้านค่อยๆลดค่อยๆลด และมันมามีไฟจาก UPS นะครับ ผ่านมา เก้าจุดหก millisec หรือประมาณ สิบ millisec แล้วถามว่าถ้าหาก transfer time รวดเร็วแบบนี้ได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง มันจะได้ประโยชน์กับคนที่ใช้ power supply ที่มี hold up time บางทีไม่ถึงค่ามาตรฐาน ตามสเปคของ เอ ที เอ็กซ์ ระบุว่า hold up time ของ power supply อย่างน้อยจะต้องไม่ต่ำกว่า สิบหก millisec นะครับ หากว่าบางตัวบางทีอาจจะไม่ถึงผลิตมาจริงๆ อาจจะได้แค่ สิบสอง อาจจะได้แค่ สิบสี่ อาจจะได้แค่ สิบ หากเจอ UPS ที่มี transfer time นานหน่อย สิบสี่ millisec แล้ว power supply ของเรามี hold up time สิบสอง millisec เมื่อไฟดับคอมพิวเตอร์ของเราก็จะดับนะครับ แต่หากเป็นตัวนี้ transfer time สั้น สามารถช่วยให้นะครับ หรือลดโอกาสที่เวลาไฟดับแล้วคอมพิวเตอร์ของเราจะดับได้ แต่จะอย่างไรแล้วนะครับ ด้วยความเป็นหรือด้วยการที่มันจ่ายไฟออกมาในลักษณะของ Simulate Sine Wave หรือ Step Sine Wave มันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ไฟดับแล้วคอมพิวเตอร์ดับได้ ไฟตกคอมพิวเตอร์ดับได้ เนื่องจากว่า power supply ในปัจจุบันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Power Factor ซึ่งเจ้า Active Power Factor ตัวนี้จะค่อนข้างกระหายนะครับ ในเรื่องของกระแสเพื่อชดเชยกับพลังงานที่สูญหายไปในส่วนของ ขดลวดนะครับ ในส่วนของหม้อแปลงอะไรต่างๆ เพื่อชดเชย power factor ตรงนี้มีตัวอย่างให้ดูนะว่าเหตุผลที่ทำไม power supply บางตัวถึงไปไม่ได้กับ UPS ที่เป็น Line Interactive และจ่ายไฟออกมาเป็น Step Wave เพราะว่าในช่วงที่ไฟดับนะครับ มันจะมีการ overshoot การดึงกระแสเมื่อเจอกับ Step Wave มี overshoot ขึ้นไปสูงมาก จากตัวอย่างที่นำมาให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จาก UPS ตัวไหนสักตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัว พันห้าร้อย หรือตัวไหน จะเห็นได้ว่าเมื่อเจอเข้ากับตัว Step Wave สีฟ้าคือกระแสนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่คือโวลต์ พอเป็นไฟที่เป็นแบบนี้ปั๊บ กระแสในช่วงที่ไฟเริ่มมา peak ขึ้นไปสูงมากนะครับ ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็จริง ไม่กี่ nanosec ไม่กี่ microsec เท่านั้น แต่มัน peak ขึ้นไปไกลถึง เจ็ด แอมป์ เห็นไหมว่าพอ peak ขึ้นไปไกลจนถึง เจ็ด แอมป์ นี่คือสิ่งที่ทำให้มีโอกาสนะครับ ไฟดับแล้วคอมดับได้ด้วย เพราะอะไร เพราะ UPS ตกใจมองว่าหรือมันเห็นว่านะครับ power supply ดึงกระแส เจ็ด แอมป์ แปด แอมป์ บางทีมันทำให้เกินสเปคที่รับได้ อย่างเช่นตัวนี้ UT สองพันสองร้อย อี นะครับ ใช่ไหม ใช่นะ UT สองพันสองร้อย อี ใช่นะครับ สเปคบอกเอาไว้ว่า สองพันสองร้อย วี เอ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์ และจากการทดสอบจริงตามที่บอกไปแล้วว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็คือไฟเข้ามันนะครับ แล้วไหลผ่านผ่าน เอ วี อาร์ เอ วี อาร์ รับได้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ในโหมดแบตเตอรี่จากที่ทดสอบรับได้ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็คือเท่ากับว่าโหลดของคอมพิวเตอร์ของคุณหากไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์ มันรับได้สบาย ส่วน power supply ของใครจะไปกับ UPS ตัวนี้ได้บ้าง อันนี้ตอบไม่ได้นะครับผม แต่ถามว่าสามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้ไหม ได้สบายไม่มีปัญหาใช้กับเครื่อง High End ได้แน่นอน เพราะรับโหลดได้ หนึ่งพัน วัตต์ คอมพิวเตอร์คอเกมมีไม่เยอะหรอกนะครับ ที่จะดึงไฟจากไฟบ้านมาในระดับ หนึ่งพัน วัตต์ ไม่เกี่ยวกับขนาดของ power supply นะ หมายถึงระดับการใช้พลังงานของคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องและรวมจอแล้วนะครับ หายากที่จะจ่ายได้ในระดับ ไม่ใช่ที่ดึงในระดับ หนึ่งพัน วัตต์ โอเค คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของตัว OLS หรือ True Online Highlight นะครับ ตัวเด็ดของ UPS ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนๆ และที่หลายๆคนต้องการนะครับผมสำหรับ UPS ในแบบ True Online ทั้งหมดจะปล่อยไฟออกมาในรูปของ Pure Sine Wave ก็คือลักษณะของรูปคลื่นที่เหมือนกันกับไฟบ้าน และจุดเด่นอีกอย่างก็คือไม่มีช่วงของ transfer time นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อไฟดับนะ สีฟ้านี่คือไฟบ้านนะครับ สีเหลืองนี่คือไฟที่จ่ายออกมาจาก UPS เป็นรูปของ Pure Sine Wave และจะเห็นได้ว่าไฟบ้านสีฟ้าเป็น Pure Sine Wave สีเหลืองเป็น Pure Sine Wave รูปคลื่นสวยเหมือนกัน แล้วพอไฟบ้านดับนะครับ ไฟบ้านโดนตัดออกไป ไฟที่ออกมาจาก UPS ไม่มีผลกระทบไม่รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่มีช่วง transfer time ไม่มีจังหวะที่จะทำให้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ตกใจสะดุ้งหรือกระพริบหรืออะไรก็ตามไม่มี เพราะมันไม่มี transfer time ไฟดับก็ดับนะ เนื่องจาก UPS ในลักษณะของ True Online มันจะทำงานในแบบ Double Converter Double Inverter Double Convert นะครับ ก็คือไฟบ้านเข้ามาแล้วจะเข้าไปเจอกับตัว ฝั่งเดี๋ยวนะ ฝั่งขาออกอินเวอร์เตอร์ ฝั่งขาเข้า converter นะครับ ไฟบ้านเข้ามาที่เป็น เอ ซี จะเข้า converter แล้วแปลงให้เป็น ดี ซี ส่วนหนึ่งไปชาร์จแบต อีกส่วนหนึ่งจะวิ่งตรงมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ ปรับไฟจาก ดี ซี กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปเป็นนะครับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วจ่ายออกไป เท่ากับว่า UPS ในแบบ True Online นะครับ ไม่ว่าไฟบ้านของเราจะสกปรกยังไง มี harmonic มีสัญญาณรบกวนอะไรก็ตาม ทุกอย่างจะโดนกรองไปหมดแล้ว เพราะมันจะเข้าชุด converter ก่อน แล้วก็เข้าชุดอินเวอร์เตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เองก็ standby พร้อมที่จะนะครับ จ่ายไฟให้กับอินเวอร์เตอร์ เมื่อไฟดับ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานได้ทันที นี่คือเหตุผลที่ทำให้ไม่มี transfer time ไม่มีปัญหาเรื่องของ overshoot เหมือนกับที่เป็น step wave ดังนั้นหากว่าใครที่จ่ายไหวนะครับ มีงบประมาณมากพอ UPS ในแบบ True Online ถือว่าเป็น UPS ที่น่าใช้งานมากที่สุด ได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างไม่ใช่เพียงแค่คอเกมเท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้ารอบ ๆ ตัวของเราจำนวนมากที่ไม่สามารถใช้งานกับ ไฟเลี้ยงที่มาในรูปของ Simulate หรือ Step Sine Wave ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของ โอ แอล เอส Series ก็สามารถดูได้จากลิงก์ใน Description นะครับ ก็มีการรื้อให้ชมด้วยแบบเต็มๆ วิเคราะห์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ประกอบและ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ไม่ใช่เรียกว่าค่อนข้างทำได้ดีแหละทำได้ดีเลยล่ะสำหรับในตัวของซอฟต์แวร์ เนื่องจากว่าทำมาสะอาดดูง่ายนะครับ มีรายละเอียดครบถ้วน มี Data Log ให้เราดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หรือหากต้องการดูในแบบ Real Time มีแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ แต่นิดนึงแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนตรงนี้เป็นแค่ trial ถ้าอยากจะใช้แบบตลอดจะต้องเสียตังค์นะครับ ปีหนึ่งสามร้อย กว่าบาทขั้นต่ำนะครับ เป็นราคาเริ่มต้น ก็คือในแอปบอกได้ทุกอย่างว่าสถานะของแบตเตอรี่เป็นยังไง การเชื่อมต่อเป็นยังไง ไฟดับตอนไหนนะครับ สามารถทำได้หมด หรือแม้แต่หากคุณใช้รุ่นใหญ่อย่าง โอ แอล เอส ด้านหลัง ก็จะมีในโหมดของรีโมทที่เชื่อมต่อผ่าน network รีโมทเข้ามาจัดการเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่ง โอ แอล เอส ด้านหลังรุ่นใหญ่ที่เป็น True Online ไม่ได้มีทีเด็ดเพียงแค่ว่าจ่ายไฟออกมาเป็น Pure Sine Wave แต่ตัวมันเองยังมีโหมดต่างๆเยอะนะครับ เช่นสามารถปรับไฟเลี้ยงขาออก ให้คงที่ในจุดที่เราต้องการได้ เนื่องจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างชอบที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เหมือนข้อมูลจากเพื่อนเราที่ถามมาตอนไลฟ์นะครับว่ามันสามารถล็อกเอาไว้ที่ สองร้อย ยี่สิบ ได้ไหม เพราะว่าทีวีของเขาพอไฟบ้านถึง สองร้อยสามสิบ แล้วทีวีมักจะกระพริบ <coughs> โทษทีนะครับคำตอบก็คือได้สามารถล็อก สองร้อยยี่สิบ ล็อก สองร้อยสามสิบ หรือล็อก สองร้อยสี่สิบ ก็ได้และบวกลบไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนพอเป็นพวกนี้ก็คือไฟบ้านที่เข้ามาเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้น ยกเว้นว่าสูงมากๆ เช่น สองร้อยหกสิบ โวลต์ มันถึงจะทำงานในส่วนของ เอ วี อาร์ นะครับ แต่หากอยู่ในแก็บ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ จนถึง สองร้อยสิบ โวลต์ ก็จะยังไม่ทำงาน หรือบางทีอาจจะออกแบบเอาไว้จนถึง สองร้อยหกสิบ โวลต์ ก็มีนะครับผม และถามว่าที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ True Online ได้ประโยชน์กับใครบ้าง นอกจากคอเกมที่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วมี Power Supply ที่เป็นที่มาพร้อมกับ Active Power Factor เนื่องจากนะครับอุปกรณ์หลายๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วในบ้านของเรารอบตัวของเราบางอย่างใช้งานกับไฟที่จ่ายออกมาในรูปของ Simulate Sine Wave หรือ Step Wave ไม่ได้ อย่างเช่นคนที่เลี้ยงปลาน้ำลึก เลี้ยงปลาทะเล เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงอะไรต่างๆ แล้วต้องการควบคุมอุณหภูมิน้ำ และมีการใช้งานในส่วนของ chiller นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็มีอยู่ แต่ผมเอามาใช้ในเรื่องของการ Overclock Chiller ซึ่งมันไม่ได้ใช้พลังงานมากมาย โหลดสูงสุดของ chiller ตัวนี้ประมาณ สามร้อย วัตต์นะครับ พอเป็นแบบนี้มันก็สามารถใช้งานกับ UPS ที่เป็น True Online ด้านหลังได้สบาย อย่างเช่นด้านหลังตัว โอ แอล เอส สองพัน นะครับ รับโหลดได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ และมันมีแบตเตอรี่จำนวนมาก เนื่องจากว่ารับโหลดได้เยอะนะครับ แล้วมีค่า capacity ค่าความจุของแบตเตอรี่เยอะ ก็ทำให้สามารถอยู่กับช่วงเวลาที่ไฟดับได้นานขึ้น หากเรามีโหลดที่ไม่มากนะครับ เพราะที่สเปคของมันระบุเลยว่าโหลด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์อยู่ได้ ห้า นาที แล้วหากว่าเราเอาอุปกรณ์ที่มีโหลดเพียงแค่ สองถึงสามร้อย วัตต์แบบนี้นะครับ มันก็อาจจะอยู่ได้จนถึง ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ จากนั้นนะครับ สำหรับคนที่ยังคงเลี้ยงสัตว์ยังคงอยู่กับเรื่องเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเหมือนเดิม ปั๊มออกซิเจนนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์พวกนี้ก็ไม่สามารถทำงานกับ UPS ในแบบที่ปล่อยไฟออกมาเป็น Step Wave ได้ ต้องใช้ UPS ที่เป็น True Online หรือไม่ใช่ True Online ต้องใช้ UPS ที่ปล่อยไฟออกมาเป็น Pure Sine Wave เท่านั้นนะครับ เนี่ยการให้ออกซิเจนอะไรต่างๆนะ จะเห็นได้ว่า UPS ที่ปล่อยไฟออกมาเป็น Pure Sine Wave และหาได้จาก UPS ที่เป็น True Online ทุกรุ่นนะครับ ได้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเอาใกล้ตัวสุดๆ ก็คือเวลาไฟดับ ไฟดับบางทีอ่ะไม่ได้อยากเล่นคอมมากมาย shutdown เสร็จแล้ว แต่ปรากฏว่าบ้านตัวเองออกแบบเป็น modern นะครับ ไม่ค่อยจะมีช่องลมเปิดประตูก็ยุงเข้า ต้องหาพัดลมมาเสียบ เพราะหากเอาพัดลมเสียบกับ UPS ที่เป็น Step Wave Simulate Sine Wave พัดลมจะพัง มันจะไม่หมุน มันจะมีเสียงลั่นอูแทนนะครับ แต่หากเรามี UPS ที่เป็น True Online และปล่อยไฟออกมาเป็น Pure Sine Wave เราก็สามารถเสียบพัดลมแล้วคลายความร้อนได้นะครับ หรืออาจจะนอนและไม่มีพัดลมแล้วนอนไม่หลับ ปลาสัตว์เลี้ยงที่รักของเราเลี้ยงไม้น้ำต่างๆ ต้องควบคุมอุณหภูมิน้ำนะครับ ใช้ chiller หรือแม้แต่บางทีหากเป็น UPS ตัวใหญ่ๆ อย่างเช่นด้านหลังผม แอร์เคลื่อนที่บางตัวยังสามารถนำมาเสียบใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าแอร์เคลื่อนที่ใช้โหลดบางทีประมาณแค่ ห้าถึงหกร้อย วัตต์เท่านั้นเอง ในขณะที่ UPS รับได้เกือบ สองพัน วัตต์เลยทีเดียว คิดว่าน่าจะเห็นภาพและน่าจะเข้าใจแล้วนะว่านะครับความแตกต่างระหว่าง UPS ที่เป็น Line Interactive และปล่อยไฟออกมาเป็น Simulate Sine Wave Step Sine Wave เหมาะกับใครบ้างนะครับ สั้นๆ ช่วงท้ายตรงนี้ก็คือ ตัวประหยัดแบบนี้นะเหมาะสำหรับเครื่องออฟฟิศนะครับที่ไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมาย หรืออาจจะเป็นเครื่องเล่นเกม หรืออาจจะเป็นสำหรับทีวีสำหรับเราเตอร์อะไรต่างๆนะครับที่ใช้โหลดไม่เยอะมาก ส่วนพอเป็นแบบนี้ UT Series รับโหลดได้เยอะ อย่างเช่น UT สองพันสองร้อย วัตต์ รับโหลดได้ตั้ง หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็สามารถนำมาใช้งานกับคอเกมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายนะครับ คือไม่ใช่มีแค่คอมอย่างเดียว จออีกบางคนใช้ สาม จอ บางคนมีปรินเตอร์ มีลำโพง และต้องการให้ทุกอย่างไม่ดับนะเมื่อไฟดับหรือ ลดความเสียหายจากการไฟดับ บางทีไฟดับแล้วเครื่องเสียงลำโพงปุ๊ปะปุ๊ปะอาจจะเสียหายได้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง แต่หากว่าคุณมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องของไฟฟ้า ตัวที่เป็น True Online OLS Series ถือว่าเป็นตัวแนะนำและน่าสนใจกว่ามากเลยนะครับ ไม่มีช่วงของ Transfer Time มีซอฟต์แวร์ในการจัดการตัวเล็กๆทั้งหมดนะครับ ก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ได้มีแอปพลิเคชันในมือถือเอาไว้ตรวจสอบสถานะได้ แต่ในมือถืออย่าลืมนะว่าจะต้องจ่ายรายปีนะครับ ปีละ สามร้อย กว่าบาทเริ่มต้น ส่วนซอฟต์แวร์ใน พี ซี นั้นฟรีนะครับ ใช้งานสะดวกหน้าตาสะอาด ใช้งานง่ายเมนูเข้าถึงง่ายนะครับก็คิดว่าน่าจะเห็นภาพแล้วนะว่า UPS แต่ละตัวเหมาะกับใครยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่าคอเกมงบประมาณอาจจะไม่สูงมากซื้อในแบบ True Online ไม่ไหวก็เลือกในแบบ Line Interactive ก็สามารถใช้งานได้นะครับโอเคแค่นี้แหละนะน่าจะยาวแล้วล่ะนะไม่เคยสั้นสักทีหนึ่งแต่ถึงอย่างไรแล้วคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับส่วนบทรีวิวเต็มๆการชำแหละต่างๆมีลิงก์อยู่ใน description เป็นที่เรียบร้อยและหากมีข้อสงสัยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ UPS ก็สามารถสอบถามหรือทิ้งคำถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับตรงนี้วันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมแล้วเจอกันครับผมบายครับ อ้าว ไหนอะ
Cause if it's you, there's nothing I won't do. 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 Nothing I won't do.